วิทยาศาสตร์น่ารู้ เรื่องร่างกาย จำนวน สิบห้า ข้อ ข้อหนึ่ง อวัยวะใดในร่างกาย ที่ใช้สำหรับการมองเห็น ตา ข้อสอง เราใช้อวัยวะใด ในการดมกลิ่น จมูก ข้อสาม ลิ้นมีหน้าที่ทำอะไร รับรสชาติอาหาร ข้อสี่ หน้าที่ของหัวใจคืออะไร สูบฉีดเลือด ไปสู่ร่างกาย ข้อห้า ข้อใด คือระบบทางเดินหายใจ ปอด ข้อหก ฟันน้ำนมมีกี่ซี่ ยี่สิบซี่ ข้อเจ็ด อวัยวะใดในร่างกาย ที่มีเป็นคู่ ปอด ข้อแปด ฟันที่อยู่ข้างในสุดคือ ฟันกราม ข้อเก้า เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้ว หกถึงแปด แก้ว ข้อสิบ ผิวหนังของเรามีกี่ชั้น สามชั้น ข้อสิบเอ็ด อวัยวะใดสำคัญน้อยที่สุด ผม ข้อ สิบสอง อวัยวะที่เป็นแกนหลักของร่างกายคือ ลำตัว ข้อ สิบสาม ข้อใดไม่ใช่อวัยวะในระบบย่อยอาหาร หลอดลม ข้อ สิบสี่ ร่างกายมีน้ำหนักมากเกินไป ส่งผลต่ออวัยวะใดมากที่สุด ขา เพราะขาจะเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักทั่วทั้งตัว ข้อ สิบห้า ฟันคืออวัยวะในระบบใด ระบบย่อยอาหาร ทำถูกกันกี่ข้อครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมาน้อยด้วยนะครับ